ตั้ง
โอเค มา เอาโลนึงไปก่อนแล้วกัน ร้อยหนึ่งดีไหมมีมีตั๋วห้าสิบอยู่
แล้วแต่
เดี๋ยวแต่นะ กด skip แม่งเลย อ่ะ มา นอยูโต ไป โอ้โห บ้านอ่ะสิบโลจบเลยเหรอวะ บ้าบอ โห สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
over ไม่ over อีกไอ้เหี้ย โอ้โหดีเฉยๆ อะไรวะ มามามันกำลังมา มันกำลังมา
เพิ่มแสงให้สุดก่อนเออช่างเถอะ
อะไร มา เพิ่มแสงใช่ไหมโอเค
ไม่ออก
ปึ้งระเบิดทอง แม่ง เอาจริงดิ มึงจะไม่มาจริงๆเหรอวะ skip แม่ง ทีเขือ นั่นแหละ กูว่ากูว่ามีร้อยแน่ร้อยโลแน่นอน เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอวะ เอาจริงจัง เฮ้ย ไป ห้าสิบตัวหมดแล้วเนี่ย กี่ตัววะ โอ้โห ตัวแรก
เออ
ไอ้เหี้ยเตต้า เอาทำไม โอ้โห ตัวไม่ตั้งเยอะ มึงเอาลิ้นอีกแล้วเหรอวะ กูว่าแหละ มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะ อ่ะ แกเลื่อนดิ ไม่ไหวละ
อืม
โอ้โห speedrun ว่ะ ตัวที่เฮ้ยสองตัว มา เออสักที มา โอเค <laughs> thank you มาหนึ่งดาวไหมคิดว่าหนึ่งดาวไหมกดไปเลย ต้องให้แกเปิดว่ะ
หมายกูเปิดเองก็ไม่ได้เด
<laughs> ต้องต้องห้องเดียวคนอื่นเวเลย ฟิลกิฟ over over ไหมเฮ้ย กูไม่มี กูไม่มี
อ่า
กูไม่มี กูอยากได้มานานแล้ว
ตัวแรงนะเนี่ย
ก็ใช่ไงกูไม่มี โอ้โห
โทรศัพท์มึงอะ
ฮะ เออ ปิดปิดเลย